สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ EP นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีของเหรียญเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นั่นก็คือ เหรียญกรมหลวงชุมพรศาลปากตะโก ปี 2519 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมมันปูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับผม คราวนี้มาส่องกันดูนะครับ ให้จำใบหน้าของเสด็จพ่อให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ต้องเป็นใบหน้านี้เท่านั้นนะครับ ของเก๊จะใบหน้าจะอ้วนกว่านี้นะครับ ของเก๊ให้ดูที่ไรผมของเสด็จพ่อนี่ก็จะติดเป็นรอนเป็นรอนคดชัดเลยนะครับ นี่ ให้ดูเครื่องราชนะครับ เครื่องราชชัดเจนนะครับ เครื่องราชที่เสื้อของเสด็จพ่อนะครับ มีความคมชัดนะครับ เหรียญนี้ให้เน้นดูที่ความคมชัดนะครับ เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ มีผิวเรียบตึงนะครับ นี่ เหรียญสวยๆเนี่ย เหรียญถ้าเหรียญไม่ได้ใช้นะครับ ขอบข้างจะเห็นเป็นเส้นรัศมีรอบๆเลยนะ นี่ครับมาดูคราวนี้มาดูเส้นตรง คำว่า ปากตะโกนะครับ จะมีเส้น เห็นไหมครับ จะมีเส้น ยาวๆออกมาถึงแขนเลยนะครับ ดูคำสระโองคำว่าปากตะโกนี่นะครับ ชัดๆนะครับ เส้นนี้ต้องเส้นที่คมๆชัดๆนะครับ นี่เครื่องราชชัดเจนนะครับ ตัวอักษรนะครับ คมๆเด้งๆนะครับ พื้นเหรียญไม่บวมนะครับ พื้นเหรียญด้านหน้าจะต้องไม่บวมนะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเห็นชัดๆว่าเป็นพื้นเหรียญที่เรียบนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ ยันคมชัดนะครับ ดูที่ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรของด้านหลังนี่จะเป็น ตะปุ่มตะป่ำนะครับ ไม่เรียบ ดูที่ตัวเลขนะครับ วันที่ 25 ธันวาคม 2519 นะครับ มีความตะปุ่มตะป่ำนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นอักษรตัวหนอนนะครับ นี่อันนี้มาดูจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ รอยหยักตรงนี้จะต้องเป็นหยักลึกนะครับ ของเก๊จะหยักตื้นนะครับ คราวนี้มาดูหูเหรียญนะครับ ไอ้รูเจาะเหรียญนะครับ ก็มีเนื้อปลิ้นนะครับ ก็มีเนื้อปลิ้นจากการเจาะนะครับ คราวนี้มาดูขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างก็จะเป็นขอบปั๊มมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ปั๊มมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ดูด้านนี้นะครับ นี่ปั๊มกินมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดครับ มาดูรอยฟันของขอบข้างนะครับ นี่สองขีดตรงนี้นะครับ นี่สองขีดตรงนี้จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ นี่สองขีดตรงนี้นะครับ นี่ถ้า จำว่าถ้าเลื่อนไปด้านหน้านะครับ นี่จะอยู่ตรง อักษร คำว่าหลวงนะครับลอลิงกับวอแหวนนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ให้จำว่าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวสองขีดเล็กๆเนี่ยนะ เรียกฟันปลาใหญ่อยู่ นี่ อันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับสองขีดนี้ นี่จะไปตรงกับลอลิงกับวอแหวนนะครับ อยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับ ถ้าลากไปด้านหน้านะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับ เลยทำให้ติด เหรียญหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้มีประสบการณ์ครบทุกด้านนะครับ เด่นเรื่องแคล้วคลาดมหาอุดนะครับ เริ่มยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ พิธีปลุกเสกสุดยิ่งใหญ่นะครับ3 วัน 3 คืนนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยร่วมปลุกเสกนะครับ ราคาเล่นหานะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดง ผิวมันปูนี้หรือว่าทองแดงลมดำถ้าขึ้นสวยๆนะครับ ก็ต้องมี 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับ แต่รุ่นนี้ก็มีเหรียญกระไหลทองเหมือนกันนะครับถ้าเป็นกระไหลทองนี่ก็ต้องมีราคาถึง 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ เช่นเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผม ขอบคุณจากใจนะครับกดติดตามคลิปต่อไปนะครับจะนำพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร ดังๆดีๆมาให้ ครั้งนะครับผม กดติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ